สวัสดีค่ะ กลุ่มพวกเราจะมาทำการทดลองไฟฟ้าสถิต
กิจกรรมแรกของเรานะคะ เราก็จะใช้ท่อ PVC แล้วก็เสื้อแล้วก็กระป๋องน้ำโค้กค่ะกิจกรรมแรกเราจะใช้ท่อ PVC และถูกับผ้านะคะ
ดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น กิจกรรมที่2มีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ 1 ลูกโป่ง 2 กระดาษค่ะ ผมนะคะ ถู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 
นู้นโอเคไหม
จับตาดูดีๆนะคะว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะคะ ถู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  กระดาษติดกับลูกโป่งค่ะขอจบการทดลองเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ